นะครับอยู่หกล้อตีนดงสายลั่นครับ รับชน175ครับรับดินจากแคท 195ครับคันเหลืองยังไม่เคยออกกล้องมั้งคันนู้น ถ้าจำไม่ผิดนะ วิ่งงานใกล้ครับไปกลับ6 กิโล กี้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย หกล้อถอยชนเมื่อกี้แมคโคร ตรงปากนกแก้วตรงนี้ โดนเมื่อกี้แก้วแคทไม่เป็นไรครับบาดแผลเล็กน้อย หินข้างล่างจะเยอะครับชั้นนี้ เต็มแล้วมั้ง ก่อน210ก็รอข้างล่างครับ 75นะผมว่า ไม่75ก็65ครับเนี่ย เจ้าของแกบอกว่า150เป็นไปไม่ได้หรอก เดี๋ยวเรามาดู เจ้า ฮีโน่195แรงครับ <laughs> เด็กเขาเป็นไร เด็กเขาเป็นไร ถอยชนเมื่อกี้แมคโคร เมื่อกี้ ขับรถตาย <laughs> ฮะ ทำดงทำไม นะ 4,000 กว่าบาท เดี๋ยวไม่ได้คลิปกันพอดี นี่วิ่งงานไกลครับไปกลับ10 กว่ากิโลคันนี้ วันหนึ่งได้ประมาณ8 เที่ยว 7-8 เที่ยวเท่านั้น เพราะฉะนั้นผมโดน นู่นครับ โยน10 ล้อแหละ แกล้ง เอาหินมาใส่หน้ารถผมเต็มเลย ไม่เป็นไรครับ สนุกสนานครื้นเครง ตามทีมงานครับ อันนี้ไม่มีสโลนะ เจอแล้วอยู่ครับ ดับอยู่ตรงนี้แหละขึ้นไม่ค่อยไหว ไม่มีสโลรถมันไม่ ขับเคลื่อนแรงมันน้อยครับ เอาเหยียบเหยียบ โอเคไปได้ครับ ตอนกับ10 ล้อ195ครับคลิปนี้ควบครับ6 ล้อ 10 ล้อไปเลยก็แล้วกัน ระหว่างรอตักใส่ รถตัวเองก่อนก็แล้วกัน210ครับฮีโน่ รับดิน เอ้ยโทษที240ครับ รับดินจากเจ้าแคท เดี๋ยวจะลงไปวิ่งข้างล่างครับ ก็ เอาลองรถประเดิมดีกว่าถ้าขึ้นไหวก็ลงไปข้างล่าง ไปแล้วครับหนึ่งคัน นี่นะครับการทำงานครับต้องทำทางอยู่เรื่อยครับ ต้องตรวจเช็คว่าอันนี้ขึ้นได้ขึ้นไม่ได้ครับ เดี๋ยวทำทางขึ้นลงตรงนี้ครับ ก็คือประเด็นคือ จะให้รถลงมาทางนี้ครับเพื่อที่จะมาใส่ดินแบบนี้ คือให้แมคโครเนี่ยขี่หลังเสือครับ ดักดินจะได้ไม่เปลืองน้ำมัน แต่ก็ยังไม่รู้ว่าขึ้นไหวหรือไม่ไหวอ่ะ ขึ้นไม่ไหวหรอกเพราะว่าเละครับดิน มันเปียกอยู่ตรงนี้ ขึ้นไม่ไหวหรอกน่าจะยุบ10 ล้อไม่เท่าไหร่6 ล้อน่าจะจม ดินข้างเปียกนะ ปลาลั่นเราไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะออกจากบ่อแล้วแกงไม่มาเลยปลาลั่น อ้าวพูดถึงก็มาปั๊บครับ โอ้เสียวฟันเลยครับ ฝุ่นขึ้นเลยแหละ มันจะได้ทางขึ้นแล้วครับเดี๋ยวรถย่ำไปย่ำมาเดี๋ยวก็แน่นครับตรงนี้ เต็มแล้ว ต่อกัน195ครับ ดูน้ำเหรอ เดี๋ยวผมไปดูน้ำเขาก่อนครับ ไปแล้วครับ เขาแกะรถเองครับน้ำ ดับฝุ่นกันหน่อย วันนี้เอามอเตอร์ไซค์มาไหมใช่ป่ะ โอเควันนี้อ๋อเนี่ยมอเตอร์ไซค์มาครับ ดีก็จะรถยนต์มา เราไปดูในบ่อกันต่อครับ เต็มพอดีครับ ต่อกับไอ้หลงครับ191แรงม้า ผมต้อง ไอ้นี่ครับ พักคลิปก่อนเดี๋ยวมัน เวลามันจะเกินครับเดี๋ยวเราดูตอนขึ้นกันเลยดีกว่า ต่อไปแล้วออก ไล่แล้ว โอ้ยทางครับเริ่มปิ้นแล้วล่ะ ไก่ย่างครับ ดูทางครับพี่น้องครับ เริ่มปิ้นนะครับทางใช่ไหม นี่ครับ นี่ก็ยก ปิ้นครับเมื่อกี้ใครจมตรงนี้ไม่รู้ ทางปิ้นเลย ขึ้นได้ป่ะสปองเจ้า ฮะมาครับ ตามต่อกับเจ้า ฮีโน่240แรง หรือจะลองทางใหม่ประเดิมทางใหม่ ขุดเมื่อกี้แล้วนี่ จะลองดูจะขึ้นได้ไหมครับ น่าต้องโยกทิ้งตีพ้น ตีโค้งไม่พ้นหรอก นะครับ เดาอะไรก็ถูกครับ แต่เล่นหวยที่ไรเนี่ยโดนโทษนะครับโดนแดกทุกที <laughs> เดาอะไรก็ถูกหมดแหละแต่คือเล่นหวยนี่คือ ไม่ถูกกันสักทีครับ โอเคลองทางใหม่ครับ น่าจะไหวครับชิวๆ เหยียบหน่อยดิโอ้โห เนี่ย โอ้ยไม่เหยียบเลย ครับว่าต้องแอบครับต้องเหยียบมันด้วย นี่ไม่ได้เหยียบเลยครับนี่ เดินทางครับ ไม่ยากครับมันมีสโลว์ไง มีสโลว์จบ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันเลยครับอย่าลืม กด subscribe ให้กับ ช่องหกล้อตีนงสายลั่นด้วยครับ แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยก็ดีครับ เพราะว่าติดตามไว้ก็ไม่เสียหายอะไรครับลงคลิปใหม่ๆก็จะได้รู้กันครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ใต้คลิปด้วยครับใต้คลิปนี้ โอเคครับ คลิปนี้ก็ลากันเลยครับสวัสดีครับ